โอ้สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่าน มื้อนี้วรวุฒิสดใสพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ วิถีชีวิต ของชาวบ้านชนบท บ้านแสงอรุณตำบลสีชมพูนะครับ ใส่บาตรทุกเช้านะครับทำบุญ หลังจากเข้าพรรษามาได้3 มื้อ 4 มื้อ นะครับ พี่น้องเฮา สาธุรวมกันนะครับ คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากวัดป่าดานวิเวกครับ ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่วิสัยจังหวัดบึงกาฬ นะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังมาครับผม สาธุสาธุนำกันครับ ครับผมหลังจากทำบุญเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะกลับวัดนะครับ บ่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหา ตอนนี้ก็ นี่ครับพี่น้องครับ สาธุสาธุนำกันเด้อครับพี่น้อง เรื่องได้ย้ายทำบุญแล้วใครแน่บ่สบายใจบ่ <laughs>
สบายใจดี
สบายใจดี โอ้แม่หวานเพียงใดสบายดี
สบายดี
เป็นได
บ่ทุกข์บ่ยากหยัง อยู่ตามคนเฒ่าคนแก่
ครับผม <laughs> อันนี้ เป็นไดแม่สันแม่สันเป็นได
เอาแต่ทำบุญแล้วจิตใจสบายได้ล่ะ
สบาย
จิตใจก็สบายดี
สาธุนำ
สาธุ
แม่ค่ำเพียงใด
จ้าสบายใจอยู่
สบายใจ
ยังอันนึงได้ปะนี่
ยังหยัง
ยังแล้วสิกินง่าย
โอ้ยคือเอาบ่ยากดอกคันทำบุญแล้วหั่น
จ้าอายเอ้ย
คันทำบุญแล้ว
ไม่ตาเท่าอันนึงล่ะเอาอันเงินทอนมานำ80 บาท
เป็นไงคุณแม่
เออทำบุญทำทานลูก
เออสาธุสาธุน้ำเด้อแม่เด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุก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 คนทุกท่าน
แม่ทำบุญแล้วก็สบาย
สำบายใจ เออบัดนี้มื้อแรกก็นอนฝันเอาบัดนี้
เออ
ฝัน <laughs> เอาโชคเอาลาภด้วยบัดนี้เออใกล้มือใกล้เว้นมาแล้ว เออเอาสาธุน้ำพ่อน้ำแม่เฮานะครับผมนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะกลับวัดนี่แหละครับคือวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับ นี่จังยายเพิ่นก็ย่างยากเพิ่นก็ได้ใส่รถเข็นประคองมาเพราะว่าทำบุญครับพี่น้องทำบุญเออใส่บาตรทำบุญแล้วก็สบายใจนะครับบัดนี้ก็สิมีอีกก๊อกสองอีกบัดนี้ เพิ่นก็สิมีรถภาพประจำตำแหน่งอีกเด้บัดนี้ผู้เฒ่าบ้านเฮาครับ เป็นจังซี่ล่ะผู้เฒ่าบ้านเฮาเบิ่งวิถีชีวิตว่าเฒ่าแก่มาแล้วเป็นจังใดเบิ่งในรถเข็นรถเข็นประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งเบิ่งนะครับเบิ่ง
บอกบ้านแม่แม่
นี่ครับกำลังออกมา มามามาออกมา เออ นี่แหละครับคันเฒ่าแก่ชรามากก็สิเป็นจังซี่ล่ะย่างยากข้ามหัวก็บ่ได้ข้ามห้องก็ยาก เออ เอาเบิ่งทั้งพี่บาดนี่พี่น้องเอามันสิไปจังไดบาดนี้ <laughs> ละเดียงดางไปนะครับมีแต่คนแก่คนเฒ่าล่ะอยู่บ้าน คนหนุ่มคนสาวก็ไปหาเงินหาหยังแหน่ทำงานต่างบ้านต่างถิ่น
ยายเดี๋ยวสิไปทุบดอกได้มาใหม่นะยายเดี๋ยวสิไปเฮ็ดดอกมาใหม่นะ
ยายเพิ่นรอรถให้รถผ่านไป
ท่านหิวดอก
มีรถประจำตำแหน่งครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวพร้อมว่าสิลุกได้หรือลุกบ่ได้ลุกได้บ่ลุกได้ลุก เออสู้ความแข็งแกร่งด้วย90กว่าปีอ้าวไปแล้วพี่น้องบ้านนี้ไปแล้ว ไปรถเข็น <laughs> เอาเหรียญไม่ใช่หวานมานี่ <laughs> อันนี้ยังบ่ได้มีรถประจำตำแหน่งเนาะเออ
บ่ทันมีดี
เออ แต่ว่าไปได้ย่างได้อยู่
ไปได้ย่างได้
จักปีแล้วตอนนี้พอ80ไป
เหลือ2 ปี
โอ้แปลว่า78
78 ปี
อ๋อบ่คืออยากได้ผัวใหม่บ่
โอ้ยจักที่วางได้นอนหลานขี้ข้านนอนนำผู้ชายแล้วล่ะ
เออเออนั่นแหละครับเว้าน่วงหัวมวนกับยายเพิ่นขอบคุณขอบพี่น้องเฮาทุกๆท่านนะครับ เด้อขอบคุณครับผม